ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงนี้นะครับไปจนถึง 12 เมษายน ปี 2571 เนี่ย ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะได้อิทธิพลของดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีมีน นะครับอยู่ตรงเนี้ยนั่นคือปุตตภพหรือเรือนที่5นะฮะของคุณ นี่คือรอบจริงจังเรื่องความรักการลงทุนอนาคตและเครือข่ายความหมายของเรือนปุตตะคือความรักลูกการตั้งครรภ์การลงทุนนะฮะการความคิดสร้างสรรค์ความเสี่ยงหรือโปรเจกต์ใหม่ นะฮะนี่คือเรือนที่จะสร้างสิ่งที่เราสร้างเนี่ยด้วยหัวใจจะเกิดขึ้น2 ปีครึ่งนี้ เพราะนั้นนะครับต้องบอกว่า ราศีพิจิกเนี่ยดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนที่3เคลื่อนเป็นพินทุบาท นะยังเป็นดาวเจ้าเรือนที่4ในบางสายนะฮะในตำราพระเวท นะเรือนที่3คือการตัดสินใจความกล้าการสื่อสารเรือนที่4คือบ้านครอบครัวความมั่นคงใจลึกๆนี่คือการตัดสินใจผสมกับความมั่นคงนะครับ ไปอยู่กับความรักหรือการลงทุนเกิดขึ้นแปลตรงๆคือสิ่งที่พิจิก รักหรือเสี่ยงจะต้องคิดให้รอบคอบจริงจังและเกี่ยวพันกับความมั่นคงของชีวิตในรอบนี้นี่คือรอบที่พิจิกต้องเลือกอย่างมีวุฒิภาวะ ผมแบ่งเป็นข้อดีกับข้อเสียข้อดีของราศีพิจิกที่เสาอยู่ตรงนี้ไป2 ปีครึ่ง1ความรักจะจริงจังขึ้น คุณจะเลิกคบเล่นๆคิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องแต่งงานคิดเรื่องอยากมีลูก นะบางคนคุยเรื่องบ้านร่วมกันคุยเรื่องการเงินกับคู่วางแผนระยะยาว2การลงทุนรอบคอบขึ้น คือบางคนจะเลิกเสี่ยงตามอารมณ์ นะศึกษาจริงจัง วางแผนระยะยาว พิจิกบางคนจะลงทุนอสังหาลงทุนระยะยาวหรือทำโปรเจกต์ใหญ่ 3ไอเดียเปลี่ยนเป็นธุรกิจจริงเพราะเสาบังคับให้คิดเป็นระบบจากฝันเป็นแผนจากไอเดียเป็นโครงสร้าง4โตทางใจเข้าใจความรักมากขึ้นเลิกหลงอารมณ์ รู้ว่าความมั่นคงสำคัญกว่าแรงดึงดูด ข้อเสีย ความรักถูกทดสอบคู่ไม่พร้อมจริงจะห่างคนที่ยังไม่ชัดจะจบ ความสัมพันธ์จะช้า ห่างเพราะความรับผิดชอบต้องตัดสินใจเรื่องสถานะ เรื่องลูกการตั้งครรภ์ต้องระวังบางคนช้าต้องวางแผนต้องดูแลสุขภาพบางคนตั้งครรภ์แล้วมีปัญหาบางอย่างตามมา 3. การลงทุนต้องระวังความกลัว ดาวเสาร์ทำให้กลัวพลาดไม่กล้าเสี่ยงลังเลในบางครั้ง 4. ความเครียดในใจเกิดขึ้นบางคนคิดมากกังวลเรื่องครอบครัวกลัวอนาคต เสายังส่งมุมไปเรือนที่7 11 2นะครับทำให้เรื่องคู่ครองจะจริงจังขึ้นหุ้นส่วน ถูกคัดกรองนะครับบางคนคัดเพื่อนเป้าหมายระยะยาวเปลี่ยนเงินสำคัญมากวางแผนการเงินจริงจัง ฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับราศีพิจิกเนี่ย จะตัดจบความสัมพันธ์กับใครบางคนบางคนจะต้องระวังเรื่องเดือดร้อนเพราะเพื่อนการคบคนนะเกิดขึ้นได้ด้วยแต่ปีนี้ดวงคุณจะดีนะมันจะมีช่วงที่พฤหัสยก31ตุลาเนี่ยไปจนถึง31ตุลาไปจนถึงกุมภาปีหน้าเลย ช่วงนี้เงินดีงานจะเด่นนะครับนะดวงจะเปลี่ยนหลังครึ่งปีแต่ว่าอันนี้คืออิทธิพลของพระเสาร์2 ปีครึ่งเนี่ยบางทีเนี่ย คุณจะมีการคุยเรื่องแต่งงานหรือคิดเรื่องมีลูกลงทุนระยะยาวคัดเพื่อนจัดการเงินจริงจังเครียดเรื่องครอบครัวเปลี่ยนมุมมองความรัก เพราะนั้นนี่คือรอบสร้างอนาคตด้วยความนิ่ง ราศีพิจิกเนี่ยคุณเป็นราศีแห่ง จุดที่8นะฮะจุดตัดจบจุดเปลี่ยนเกมชีวิตคือราศีพิจิกเนี่ยคุณไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่ออยู่กลางๆนะ คุณคือคนที่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนเกมชีวิต คุณคือราศีแห่งพลังลึกแห่งการแปรรูปแห่งความอดทนแห่งการเกิดใหม่คุณเคยผ่านวิกฤตเคยล้มเคยเสียแต่คุณลุกได้เสมอชีวิตคุณมักเป็นแบบนี้ใช่ไหมเงินเข้าเป็นก้อนแต่ก็ออกเป็นก้อน โอกาสใหญ่มีแต่ต้องแลกด้วยแรงกดดัน เหมือนจะทะลุระดับแต่ยังติดบางอย่างนี่คือถ้าพลังงานคุณถูกปิดกั้นชีวิตขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดนะฮะเพราะนั้นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีดวงแต่เพราะพลังลึกของคุณยังไม่มีจักระคุมการเปลี่ยนผ่าน คือในคัมภีร์โบราณตามความเชื่อนะในคัมภีร์โบราณเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าพระเปิดโลกพระเปิดโลกคืออะไรคือผู้ที่จักระของจักรวาลหมุนให้ นะในมือผมนี่คือพระเปิดโลกรุ่นพลังงานปี 2569 นะครับสำหรับราศีพิจิกมันคือพลังที่ทำให้วิกฤตกลายเป็นโอกาสแรงกดดันกลายเป็นเงินก้อนและชีวิตยกระดับอย่างชัดเจนราศีพิจิกไม่เหมาะกับความสำเร็จเล็กๆแต่เหมาะกับรอบใหญ่ คือในฐานจากตำราโบราณเนี่ยมันจะมีจักกวัตติสูตรเขากล่าวถึงผู้ที่ธรรมจักรหมุนให้เมื่อถึงรอบอำนาจและทรัพย์จะมาเอง ในสายมหายานนะเขาบอกว่าโลกอีกระดับจะเปิดเมื่อจิตผ่านการแปรรูปพิจิกคือราศีแห่งการแปรรูปพลัง ในคัมภีร์สุริยะสิทธานตะใช้องค์ความรู้ในนั้นในการใช้กำหนดฤกษ์พลังรอบใหญ่เพื่อเปิดพลังพลิกชีวิตในการสร้างเครื่องรางนี้ นะฮะใช้ความรู้ในคัมภีร์ของมหาฤาษีปราสระผู้เขียนหนังสือโหราศาสตร์มีมากว่าพันปีเขากล่าวถึงดาวอังคารราหูเมื่อได้รับพลังหนุนจากพฤหัสจะเกิดการขยายฐานะก้าวกระโดด คัมภีร์ของ พระฤาษีพระลุคุมุนี กล่าวถึงรอบกรรมใหญ่เมื่อรอบเปิดเกินก้อนและอำนาจจะมา เลิกสร้าง พลังปี 2569 สร้างในคืนพระจันทร์เพ็ญแรกของปี 2569 ช่วงที่ดาวใหญ่ 6 ดวงเรียงในแนวเดียวกันไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์คืออำนาจดาวจันทร์คือโชคอังคารคือพลังนักรบ ดาวพฤหัสคือโชคลาภการขยายตัวนะฮะดาวศุกร์คือทรัพย์ดาวพุธคือการสื่อสารติดต่อการตลาดการปิดดีล เพราะนั้นตำราเขาเรียกว่าจังหวะจักรวาลเปิด เหมาะกับวัตถุมงคลสายเงินก้อนอำนาจและการยกระดับฐานะ นะพลังดาวที่เสริมพิจิกโดยเฉพาะไปเสริมพลังของดาวอังคารทำให้คุณกล้าชนตัดสินใจเด็ดขาดไม่กลัวเปลี่ยนไปเสริมพลังของดาวราหูนะหลักทรัพย์เงินก้อนโอกาสพลิกชีวิตและได้ก้าวกระโดดแบบรายได้ก้าวกระโดด ไปเสริมพลังของดาวพฤหัสขยายฐานะผู้ใหญ่หนุนโปรเจกต์ใหญ่ไปเสริมพลังของดาวศุกร์คือเงินไม่ตีกับ ทรัพย์สินเพิ่มนะสูตรของพิจิกจริงๆคือแรงกดดันบวกกับจังหวะก็จะกลายเป็นการยกระดับชีวิตคือจุดแข็งของราศีพิจิกเนี่ยใจเด็ด ทนแรงกดดันมีดวงเงินก้อนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสถ้าขึ้นจะขึ้นเร็ว จุดที่ต้องระวังเก็บอารมณ์ลึกเกินไม่ไว้ใจใครแบกทุกอย่างคนเดียวใจร้อนตอนจังหวะสำคัญคุณไม่ได้ขาดดวงแต่ต้องมีจักกะคุมรอบใหญ่ ฉะนั้นอย่างมีคนบูชาไปเขาก็บอกว่าธุรกิจเกือบพังหลังบูชามีดีลใหญ่เข้ามาพลิกกลับมามีกำไรบางคนบอกว่าได้เงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตหลังรอคอยมานานบางคนบอกว่าจากชีวิตติดขัดชีวิตเริ่มยกระดับขึ้นราศีพิจิกที่พลังเริ่มเปิดจะเป็นแบบนี้เงินก้อนจะเข้าโอกาสใหญ่จะมาการยกระดับชีวิตสูงขึ้นพลิกจากลบเป็นบวกอำนาจชัดเจน ฉะนั้นราศีพิจิกคุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ระดับเดิม แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนระดับชีวิตและเมื่อจักกะคุณเปิดรอบใหญ่จะเริ่มต้นฉะนั้นพระเปิดโลกรุ่นพลังงานปี69นะที่ผมเล่าให้ฟังตามความเชื่อเนี่ยนะครับ มันเหมาะสำหรับราศีพิจิกที่ยังได้เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเครื่องรางของมงคล นะเพื่อเปิดชีวิตใหม่ในปี 2569 เหมาะสำหรับคนราศีพิจิกที่พร้อมยกระดับชีวิตไม่ใช่แค่โชคเล็กๆนะครับนี่คือเครื่องรางมงคลก็เอาไปไว้หนุนดวงเสริมดวงนะครับนะก็ ทักไปหาแอดมินที่บ้านเขียวบอกว่าเปิดโลก69นะครับ รุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะ ไม่มีสร้างซ้ำ นะฮะเนี่ยอย่างคนนี้เขาบอกว่า บูชาไปเนี่ยได้เงินก้อนจริงๆจากที่ไม่เคยได้มานานแล้วเงินดีขึ้นรายได้ดีขึ้นผู้ใหญ่สนับสนุนมีโอกาสแบบมหัศจรรย์ขึ้นแบบงงๆพระดีจริงค่ะ confirm ปัจจุบันคล้องคออยู่ อันนี้ถ้าเราคล้องเนี่ยหรือทุกครั้งที่ทำสมาธิกรรมฐานเนี่ยให้เรากำพระไว้ด้วยก็ได้นะแล้วก็นึกถึงจินตนาการว่าชีวิตกำลังเปิดทีละบานประตูชีวิตเปิดทีละบาน แล้วก็หัดปล่อยวางเรื่องเล็กน้อยๆนะครับเรื่องเล็กน้อยๆก็ปล่อยวางปล่อยวางอันนี้ก็จะเปิด ทำให้จักกะคุณหมุนนะครับชีวิตก็จะเปิดทุกมิติ ก็ทักไปเลย